ลูกพลาดหน้าเพิ่งออกครับ เอาให้ตายสนิทก่อนครับ
ชีวิตน่าสงสารจะเปลี่ยนตัวก็รอให้ลูกตายไม่มีลูกคุณจะรออีกนานหลายปี
ลูกบอลครับ
เปลี่ยนแล้ว
แตะมือได้เลยครับ ยิงไว้ลูกนี้นะยิงด้วยโอ้ก็ยังติดครับ แล้วออกไปเลยครับ
ฮะ เขาเปลี่ยนตัว ตีโอ้ เขาเปลี่ยนตัวนะเอาตีออกมาครับลูกนี้
เอา ที
ออกออกไปสารภาพบาปเลยไป เปลี่ยนเอาตอนหมายเลขสิบแปดลงแทนตี
ทีแรกจะไม่เปลี่ยนตีนะครับพอเห็นลูกนี้แล้วเอาออกดีกว่า
ไม่รู้ว่าสภาพชราแล้วนะฮะ
เอาน้ำด้วยครับเอากล้องออกครับกล้องเปลี่ยนน้ำทำไมของ เอ เอฟ เขาเครื่องดื่มเขาดีนะครับ
ครับแฟนคลับก็ให้การสนับสนุนเรียกว่าทุนเขาถึงนะ
ครับผม ขอบคุณนะครับอย่าเปิดฝาทิ้งไว้นะครับ
ทำไมครับ
ผมจะลักกลับบ้านครับ มาเราที่กระโดด
มา ยังอยู่ในดินแดนยังอยู่ในแดนของ Star Rider นะครับ ดูเช็คไว้มากพอที่จะจ่ายยาวให้ทะลุมาให้กับ กองหน้าได้เล่นนะฮะ
ครับผมมาม่าก็ยังหอมเตะจมูกอยู่นะครับ
ครับผม
น่าจะยังกินไม่หมด
กินทรมานนักบอลเหลือเกิน
หมูสับด้วยครับเอาแล้วช้าช้าตรงนี้เกือบถูกโฉบไปนะครับโดย เต๋าโอ้แล้ว
ลูกนี้โดนเปลี่ยนแล้วโดยไบรท์พิสุเวศ
โอ้ถือว่าสูสีกับมวยถูกคู่เลยครับคู่นี้
สมกับที่คว้าจากทัพทีมอันดับหนึ่งกับอันดับสองได้มาชิงชนะเลิศกันโดยไม่มีพลิกล็อกเปิดยาวมาพิมต๊อก
โม ตามไว้ต๊อกอนุวัฒน์ดึงบอลลงจังหวะนี้ผีหลงเนี่ยภูรักนี่หลงเองครับ
ตัด ทัน
ไปที่นิรุตสุชาตินิรุตไปให้กับเกมริทอนมองเอาจริงเลยนะครับไป
ออกมาครับลูกนี้ ลูกที่แล้ว เรียกว่าเสาช่วยเซฟลูกนี้ไว้สองหนแล้ว
เกมริทอนอยู่นี่ครับแหมชานนท์ที่กระดกนะครับแหมเนื่องจากมองเกมริทอนไม่เห็นนะมันมืดไปหน่อยครับ
เวลาไม่ดีครับต้องเปลี่ยน สกัดเป้าหมายให้สำเร็จการเป็น ลูกนี้เอ เอฟ ได้เล่นต่อนะครับทุ่มเข้ามาโดยไบรท์พิสุเวศทุ่มเข้ามาให้กับเด่นเด่น ลูกนี้ยิงสองคนครับผู้รักษาประตูก็พลิกลงมา